เมนูกล้วยที่จะทำวันนี้อีกหนึ่งเมนูก็คือกล้วยอบธัญพืชค่ะ เริ่มต้นหมีก็จะปอกกล้วยไว้แบบนี้เลย ที่จะทำกล้วยให้หมดเพราะว่าเสียดายมากเลยค่ะทุกคน กล้วยก็คือสุกไวมาก หมีก็จะเริ่มต้นด้วยการปอกเปลือกกล้วยออกทั้งหมด แล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็มาทับแบนๆแบบนี้ โดยวิธีการก็คือหมีจะใช้ถุงพลาสติกทับแบบนี้ค่ะทุกคนทำจนหมดกล้วยที่เตรียมไว้วันนี้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ แล้วก็จะไปเตรียมในส่วนธัญพืชที่จะเอามาอบค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของแบรนด์simplus ขนาด 4 ลิตร วางกล้วยได้แบบนี้เลยค่ะหมีก็จะเรียงกล้วยลงในหม้อทอดแบบนี้ เพราะว่าหม้อทอดตัวนี้ของแบรนด์simplus เขาก็มีตะแกรงรองมาให้แบบนี้หมีก็เลยไม่ใช้แผ่นรองน้ำมันค่ะทุกคนก็วางไปที่ตะแกรงแบบนี้เลย แล้วก็เอาเข้าหม้อทอดแบบนี้เลยค่ะ มีทดลองมาหลายไฟมาก แต่ว่าไฟที่ใช้แล้วกล้วยออกมาพอดีที่สุดก็คือ รอบแรกหมีจะอบด้วยไฟ 170 ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ จากนั้นก็ออกมาดูก่อนรอบนึง ใครที่มีน้ำผึ้งก็สามารถทารอบนี้ได้เลย แล้วก็เข้าไปอีกรอบนึง ตั้งไฟเหมือนเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ 170 แล้วก็ทิ้งไว้อีก 10 นาทีค่ะทุกคน หน้าตากล้วยอบก็จะประมาณนี้เลยค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้ของแบรนด์simplus ที่มาพร้อมขนาด4ลิตรตัวนี้ยังสามารถตั้งอุณหภูมิได้สูงสุดถึง 200 องศา แถมตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาทีเลยค่ะ ใครที่ต้องการหม้อทอดไร้น้ำมันทำได้หลากหลายเมนู ต้องแนะนำเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้ของแบรนด์simplus เลยค่ะ ส่วนหม้อทอดไร้น้ำมันของแบรนด์simplus ที่หมีใช้ในคลิปนี้หมีจะปักไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ